同学们你好สวัสดีค่ะนักเรียนเหล่าซือจูนะคะ คลิปนี้เนี่ยเราจะมาเริ่มเรียน unit ที่ หนึ่ง บทที่ หนึ่ง กันค่ะ เปิดมาเจอหน้าแรกนี้ เป็นหน้าตัวละครกำลังคุยกันใช่ไหมคะ ยังไม่ใช่นะคะ เลื่อนไปก่อนค่ะ เรามาเรียน生词คำศัพท์ใหม่กันก่อนค่ะ生词ค่ะคำศัพท์ใหม่跟老师读อ่านตามเหล่าซือนะคะ มาดูคำแรกกันค่ะคำนี้หนีหนีหนีแปลว่า คุณ หรือ เธอก็ได้ แล้วแต่บริบทนะคะ ถัดมาค่ะคำที่สอง how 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 แปลว่า ดีอ่าสังเกตดีๆนะคะคำแรกหนี่แปลว่าคุณหรือเธอคำที่สอง how แปลว่าดี แต่ละตัวอักษรจีนนะคะจะมีความหมายของมันเองเนาะแต่เมื่อเราเอามารวมกันสองคำนี้นะคะหนีห่าวหนีห่าวแปลว่า แปลว่าอะไรล่ะคะ เมื่อกี้เจอในคลิปที่แล้วเราเจอกันในรื่อฉางโย่งหยู่ใช่ไหมหนีห่าวคือสวัสดีค่ะ แต่เมื่อแยกกันแปลแต่ละตัวก็จะมีความหมายของมันเองเนาะอ่ะถัดมามาดูคำที่สามกันค่ะ มา มาอ่ะคำนี้ใช้ในประโยคคำถาม แปลว่า ไหม ไหม ไหมอ่ะแล้วแต่ แล้วแต่เลยนะคะ มา วางไว้ท้ายประโยคเป็นประโยคคำถามค่ะ ถัดมาคำที่สี่วอวอวอแปลว่า ฉัน อ่า ฉัน มีหนีก็ต้องมีวอใช่ไหมคะหนีคุณเธอวอก็คือฉันเนาะ ถัดมาคำที่ห้าค่ะเหินเหินเหินแปลว่า มากอ่าแต่ละตัวมีความหมายของมันเองเห็นไหมคะอ่ะมาทวนกันอีกสักครั้งหนึ่งเนาะทวนคำศัพท์กันก่อนเกินเหล่าชื่อตูนะคะ อ่านตามเหล่าชื่อค่ะหนีหนี how how มา มา 我我很很อ่ะคำศัพท์แค่ห้าตัว เราสามารถนำมารวมกันขึ้นเป็นประโยคใหม่ได้ด้วยนะ ลองดูดีๆ เมื่อกี้คำที่หนึ่งกับสองหนีห่าวใช่ไหมคะหนีห่าวสวัสดีอ่าพอคำที่หนึ่ง สอง สามอะคะ第一第二第三หนีห่าวมาหนีห่าวมาอันนี้นะคะ เราจะแปลว่า คุณ หรือเธอก็ได้ สบายดีไหม คุณสบายดีไหมนะคะ มายังคงความหมายเดิมมาก็คือไหมเนาะท้ายประโยคตรงนี้นะคะไว้ทำเป็นประโยคคำถาม เนาะถัดมาค่ะเรามาดูคำที่ห้ากับคำที่สองตี้อูเหอตี้เออ เอามารวมกันเราจะอ่านว่า很好很好อ่ะ很好อันนี้จะแปลว่าดีมากอืมปกติแล้วถ้านักเรียนตอบได้เนี่ยเราซื้อก็จะพูดว่า很好อันนี้แหละค่ะจะแปลว่าดีมาก นะคะอ่ะวอล่ะคะวอจะแต่งประโยคยังไงดีวอ คำที่สี่วอที่四อ่ะ我很好我很好ถ้า我很好เนี่ยจะไม่ได้แปลว่าฉันดีมากนะคะเราจะแปลว่าฉันสบายดีอ่ะเอาไว้ตอบคำถามหนีห่าวมา อ่ะอย่างถ้ามีคนถามว่าหนีห่าวมาหนีห่าวมาอันนี้นะคะสังเกตอักษรจีนเนาะหนีห่าวมาคุณสบายดีไหมเวลาตอบก็ตอบ我很好我很好ฉันสบายดีเห็นไหมคะแค่ห้าคำเองเชิงฉือแค่ห้าคำเองคำศัพท์ห้าคำเนี่ยสามารถแต่งประโยคออกมาได้เยอะละเพราะฉะนั้นในบทแรกเนี่ยนะคะก็จะมีประโยคประมาณนี้เนาะถ้าใครยังจำคำศัพท์ไม่ได้แปลว่าอะไรจำตัวอักษรจีนไม่ได้แนะนำให้ดูคลิปนี้ซ้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการทวนเนาะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเรียนรูปประโยคกันค่ะ